ว้าวต้องดีใจกันด้วยนะครับสำหรับ OPPO Reno 14 Series ครับ เตรียมตัวเข้าขายไทยเป็นที่เรียบร้อยครับกำหนดวันเปิดตัวที่ไทยวันที่ 15 พฤษภาคมนี้ครับ มีทุกสีแล้วก็ทุกรายละเอียดของเครื่องให้ชมตอนนี้เลยครับ กราบสวัสดีครับอยู่ผมนะครับใน SpecIT ครับ ข่าวรอบที่แล้วจำได้ไหมครับที่ผมนำเสนอของ OPPO Reno 14 Series ไปที่มีการเผยภาพหลุดต่างๆของโปสเตอร์ของ OPPO Reno 14 ใช่ไหมครับ รอบนี้ไม่ต้องมีหลุดแล้วรอบนี้จัดเต็มเลยครับกับ OPPO Reno 14 Series ที่จะเปิดตัวในประเทศไทยครับในวันที่ 15 พฤษภาคม 2568 นี้ครับดีไซน์ของ OPPO Reno 14 ตัวนี้จะมีเอกลักษณ์มากๆครับเพราะว่าฝาหลังเนี่ยจะมีลวดลายแบบว่าลายหางนางเงือกครับที่เป็นเอกลักษณ์มากๆลวดลายเนี่ยโคตรสวยครับแล้วก็จะเตรียมเปิดตัวพร้อมกับ OPPO Pad SE และ OPPO Enco Clip ครับ อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่า OPPO Reno 14 Series รอบนี้จะมีการปรับดีไซน์ใหม่อีกครั้งครับ โดยรอบนี้จะมีการดีไซน์กล้องหลังเนี่ยจะเป็นแบบทรงกระบอกครับ แล้วก็ยังคงเสน่ห์พื้นหลังกระจกที่ใช้เทคโนโลยีการตกแต่งพื้นผิวแบบได้อย่างสวยงามครับ โดย OPPO Reno 14 นะครับจะใช้คอนเซปต์แบบนางเงือกครับ หลังจากปีที่ผ่านมาครับ OPPO Reno 13 เนี่ยได้ใช้เป็นแบบคอนเซปต์ของผีเสื้อไปใช่ไหมครับ แล้วก็จากภาพทั้งหมดของ OPPO Reno 14 ตัวนี้จะมีทั้งหมด 3 สีครับ จะมีสีดำ สีเขียว แล้วก็สีขาวครับ ซึ่งตัวที่เป็นแบบลายนางเงือกเนี่ยจะเป็นตัวสีขาวครับ ส่วนเรื่องสเปคนะครับเดี๋ยวเรามาทวนกันครับสำหรับ OPPO Reno 14 ตัวนี้ครับจะใช้ชิปของ MediaTek ครับอย่าง Dimensity 8400 ครับหน้าจอนะครับเป็นขนาด 6.83 นิ้วเป็นแบบ AMOLED ครับความละเอียดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 1.5K เลยครับแบตเตอรี่อยู่ที่ 6,200 มิลลิแอมป์มาพร้อมกับชาร์จไว 80 วัตต์ด้วยกันครับแล้วก็จะมีโปสเตอร์หนึ่งนะครับที่ประกาศออกมาว่า OPPO Reno 14 จากประเทศจีนเนี่ยได้โฆษณาว่า OPPO Reno 14 นั้นนะครับมีความสามารถในการซูมที่คมชัดกว่า iPhone แล้วก็การถ่ายวิดีโอ 4K เนี่ยที่ลื่นไหลเหมือนกับการใช้ DJI Pocket 3 เลยครับวู้ถ้าพูดมาขนาดนี้นะครับต้องลองของจริงแล้วเดี๋ยวของจริงมาเดี๋ยวไปลองเล่นกัน Pocket 3 ที่ว่าเทพขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวเจอ OPPO Reno 14 ไปดูสิครับมันจะขนาดไหนกันเดี๋ยวไปดูนะวันที่เปิดตัววันที่ 15 พฤษภาคมนี้ครับแล้วผู้อำนวยการฝ่ายออกแบบของ Color OS ทาง OPPO เองนะครับได้แอบโพสต์ภาพ Live Photo ที่ถ่ายจาก OPPO Reno 14 ด้วยครับซึ่งทำให้เราเห็นว่า Live Photo ที่ถ่ายโดย OPPO Reno 14 ตัวนี้สามารถถ่าย Time Lapse แล้วก็แบบ Slow Motion ได้ครับภายใต้ความละเอียดถึง 4K แบบ HDR แบบไม่เสียความละเอียดด้วยครับส่วนอีเวนท์ที่ประเทศไทยนะครับสำหรับ OPPO Reno 14 Series เนี่ยจะเปิดตัวในวันที่ 15 พฤษภาคม 2568 นี้ครับในเวลา 15.00 น.ครับตามเวลาของประเทศไทยแล้วก็จะเปิดตัวกับแท็บเล็ตหน้าจอขนาด 11 นิ้วด้วยครับมีแบตเตอรี่ขนาดถึง 9,340 มิลลิแอมป์นั่นก็คือ OPPO Pad SE ครับแล้วก็หูฟังไร้สายด้วยครับแล้วก็สุดท้ายครับสำหรับใครที่เป็นแฟนๆ OPPO ก็อยากรู้ราคาใช่ไหมผมเองก็อยากรู้เหมือนกันแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็เอาเป็นว่าวันที่ 15 พฤษภาคมเวลาบ่าย 3นี้เดี๋ยวได้รู้พร้อมกันแน่นอนครับว่าจะมาสักกี่บาทหรือกี่หมื่น ก็ใครที่เป็นแฟนแฟน OPPO นะครับ เก็บเงินรอกันได้เลยครับ ใครกระเป๋าเงินสั่นตอนนี้อดใจรออีกแป๊บหนึ่งครับ อีกไม่กี่วันแล้วจะถึงวันที่ 15 แล้ว แล้วก็ตัวผมเนี่ยถ้าวันเปิดตัวมาแล้วนะ ผมจะลองไปจับเล่นดูเหมือนกันครับว่ามันจะสวยหรือว่ามีสเปคอะไรต่างๆ เนี่ยเหมือนที่เขาพูดเหมือนที่เขาโฆษณาไหมเดี๋ยวเจอกันในวันนั้นครับสำหรับวันนี้ครับผม SpecIT ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ